ช่วงนี้แดดแรงมากต้องระวังกันหน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ อย่างแพรเนี่ยบอกเลยว่าแพรออกแดดบ่อยมากนะคะ ผิวก็ดำง่ายมากเลยนะคะ ฝ้าเนี่ยขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็ใส่แมสนะคะ สิวก็ขึ้นตามแบบรอยแมสเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งแพรก็เครียดมากๆเลย จนแพรได้ไปปรึกษาคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยลองทานตัวนี้สิ UNC AVA เพราะว่าคุณแม่เนี่ยทานเองแล้วก็รู้สึกเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้คือทานแล้วก็ริ้วรอยเนี่ยหายแบบจางลงเยอะมากแบบแต่ก่อนนะคะ แพรบอกเลยว่าคุณแม่เนี่ยจะมีรอยฝ้าบริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าจางแบบแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ แพรก็เลยโอเคงั้นลอง ปัจจุบันแพรทานตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเพื่อนๆหลายคนทักนะคะว่าเฮ้ยหน้าขาวขึ้นใสขึ้นไปทำอะไรมานี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลย นี่นะคะ จากที่เคยเป็นฝ้านะคะ แล้วก็รอยสิวตรงนี้คือแบบไม่มีแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ แบบซูมมาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ บอกเลย นี่ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าแพรกล้ายืนยันนะคะว่า UNC AVA เนี่ยทานดีจริงๆค่ะ แล้วก็นอกจากจะทำให้ผิวหน้าขาวแล้วนะคะ ก็ยังให้ผิวตัวเนี่ยขาวไปแบบทั้งตัวเลยนะคะ นี่เลย อย่าลืมนะคะ ไปหาซื้อทานกันได้นะ